ไปสัมภาษณ์เขาจนโอ้ย
ไปสัมภาษณ์ใส่
ไปทำอะไร ใส่สีนี้คืออะไรใส่สีเขาอายเนาะ
นู่นนี่โรงเรียนหนึ่งนักเรียนน้อยมาดู พานักเรียนมา
พาเด็กบ้านเรามาไม่ได้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวมันยังไม่อยู่
โตเกียวดิ
น้อยแดงน้อย
อุ้ยตรงนี้แบบสวยมากเลยมี กำลังลงเขา
แต่สมควรเอามันมาอยู่อยู่นะ
แล้วเราก็ได้กินปุ๋ยหมักใช่
เพราะว่ามันจะได้ทำอาชีพ
พี่โยตดทำไมอ่ะ
อืม
อุ้ยแมงมุมมันอ่ะ
ลงใช่ไหมลง
แมงมุมจริงนะพี่จับสิ
ไหน
นู้นอ่ะ
ไหนวะ
เขามีพ็อปเป็นแมงมุมด้วยเหรอ
ของจริงดิ
มันเริ่มมาทางมาถึงจีนแล้ว
ตัวยังใหญ่
ไม่เหรอ นี่ไงกวางตุ้ง
ต้นกาแฟด้วยเนี่ย
ขั้วกลางพี่
ขโมยฟางเข้ามาด้วยเลย เข้ามาด้วย เล็กๆน้อยๆก็เอามั้ง
นะทำไมพี่ตุ่ม
หนึ่งสอง
โอเคนะครับเดี๋ยว
ตัวด้วย
นี่เป็นไม้กวาดจากขวดน้ำพลาสติก
ซื้อไปเลย ซื้อไปเลย
จากขวดน้ำพลาสติกนะครับ เป็นขยะที่มาจากเรือนจำของเราเองนะครับ ซึ่งผู้ต้องขังดื่มน้ำแล้วทิ้งหรือไปชั่งรวมชั่งขาย นะครับ เรามาเปลี่ยนเป็นการทำไม้กวาด อันนี้ก็คือหน้าต่างมันนะครับที่ที่ผมพูดไป อายุการใช้งานมันเกินสามปีแน่นอนไม้กวาดทางมะพร้าวใช้งานทุกวันสามเดือนก็กร่อนแล้วหักแล้วนะครับ แต่นี่มันเป็นไม้กวาดทางมะพร้าว ไอ้ไม้กวาดขวดน้ำพลาสติก อ่ะโอ้จัดการ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นฐานที่สองที่ทำไม้กวาดขวดพลาสติกที่พวกผู้ต้องขัง ที่พวกผมนำมาแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดนะครับ วิธีที่เราจะเข้าเป็นเส้น ก็คือเป็นลายตัวนี้นะครับ เราจะตัด ตัดรอบนะครับให้เป็นเส้นแบบนี้ ผมตัดให้ดู
ตัดให้มันเป็นริบบิ้นเป็นเส้นพยายามอย่าให้ขาดนะครับตัดมือครับผม
คือเรามีตัวตัดอีกตัวหนึ่งมีอยู่นะครับ
ใช้ใบมีดตัดก็ได้โหโชว์หน่อย